สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Benison V5 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ Benison V5 นะครับ นะครับ วิธีล็อกเครื่องก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามา ทำวิธีล็อกเครื่องพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กด A 1ทีนะครับ แล้วก็กด ลูกกุญแจ1ทีนะครับทำพร้อมกันนะครับ กด A 1ทีปึ๊บ แล้วก็กดลูกกุญแจ1ทีครับปึ๊บ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ลูกกุญแจมันจะขึ้นนะครับเราก็จะกดตัวไหนไม่ได้ครับเนี่ยครับกดตัวไหนไม่ได้นะครับเราจะวอได้อย่างเดียวครับเนี่ยเราจะวอได้อย่างเดียวนะครับกับรับนะครับ นอกนั้นทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือวิธีล็อกเครื่องนะครับ ป้องกันการ ความถี่มันเปลี่ยนนะครับช่องมันเปลี่ยนแล้วก็ล็อกไว้นะครับปลดล็อกก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ กด A 1ทีนะครับ แล้วก็กดลูกกุญแจนะครับสังเกตลูกกุญแจมันจะหายนะครับปลดล็อกนะครับ กด A 1ที แล้วก็กด ลูกกุญแจ1ทีครับปุ๊บหายเห็นไหมครับทีนี้ก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับของ Benison V5 นะครับ มีถามมาอีกนิดหนึ่งนะครับว่าแบตรุ่นนี้นะครับมันหายากนะครับ พอจะมีตัวไหนมาทดแทนได้ไหมนะครับ ก็มีนะครับเป็นของตัวนี้นะครับนี่ครับ ของ ICOM 3 FGX เนี่ยครับตัวนี้นะครับรูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ เอาของ ICOM 3 FGX มาแทนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ เอา Benison มาใส่ของICOM 3 FGX นะครับ ปิดเครื่องนะครับ เอาออกนะครับเดี๋ยวนะครับ เอามาใส่เนี่ยครับ ว่ามันใส่ได้ด้วยกันได้ไหมนะครับ กดลงไปครับปึ๊บ เปิดเครื่องครับปึ๊บ เห็นไหมครับได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยได้เลยนะครับเอามาใส่ด้วยกันได้นะครับนี่ครับของ ICOM กับของ Benison ก็คือใช้งานด้วยกันได้นะครับบางท่านก็จะหาของอะไรของ Benison มันก็จะหายากหน่อยนะครับสรุปก็ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้แบตก้อนเดียวกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ